ก็เขียนขึ้นมาหลังจาก เนื่องจากเหตุการณ์อันนี้นะครับ แล้วก็เป็นความรู้สึกของของผมนะครับ ที่เขียนออกมา ชื่อเพลงเอาคืนมานะครับ ก็ฝากฝากไว้ด้วย แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ผมก็ยังพูดทุกๆวันที่ผมมานะครับ เราต้องดูแลสุขภาพเรามากๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าสุขภาพเรายังไม่แข็งแรงพอสมองมันก็จะไม่ค่อยคิดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับการที่เราจะต่อสู้กับสิ่งต่างๆนะครับ มาฟังเพลงเอาคืนมาครับ คืนมา คืนมา ความเป็นไทยของเราคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมา เอาเมืองไทยของเราคืนมา เมืองไทยนั้นแสนดีมีเสรีมีน้ำใจ รอยยิ้มพิมพ์ใจ สามัคคียิ่งใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ใหญ่มันถดถอยน้อยลง เอาคืนมา เอาคืนมาความเป็นไทยของเราคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมาเอาเมืองไทยของเราคืนมา
วอนท่านรัฐบาลท่านผู้นำท่านผู้มีอำนาจขออย่าขาดฟังเสียงประชาชน
คุยกันเหตุด้วยผลเพราะเราทุกคนล้วนเป็นคนไทย
จะโกงกินกันถึงไหน หวังทำไม อำนาจบาดใหญ่ ไม่อิ่มกันบ้างหรือไงระวังจะไป ไม่เป็น
เอาคืนมา เอาคืนมาความเป็นไทยของเราคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมาเอาเมืองไทยของเราคืนมา ลาลา ลาลาลา ลาลาลา ลาลา ลา ลา ลาลา ลา ลาลา ลา ลาลา คืนมา คืนมาความเป็นไทยของเราคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมา เอาเมืองไทย ของเราคืนมา เมืองไทยนั้นแสนดี มีเสรีมีน้ำใจ รอยยิ้มพิมพ์ใจ สามัคคียิ่งใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ใหญ่มันถดถอยน้อยลง เอาคืนมา เอาคืนมาความเป็นไทยของเราคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมาเอาเมืองไทยของเราคืนมา
วอนท่านรัฐบาลท่านผู้นำท่านผู้มีอำนาจขออย่าผูกขาดกับเสียงประชาชน
คุยกันด้วยเหตุด้วยผลเพราะเราทุกคนล้วนเป็นคนไทย
จะโกงกินกันถึงไหน หวังทำไม อำนาจบาดใหญ่
ไม่คิดกันบ้างหรือไง ไม่ เอาคืนมา เอาคืนมาความเป็นไทยของเราคืนมา คืนมา เอาคืนมาเอาเมืองไทยของเราคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมาความเป็นไทยของเราคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมาเอาเมืองไทยของเราคืนมา